ต่อมาคือปีชวดครับใครเกิดปีชวดบ้างปีชวดนะเขาบอกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทั้งการงานโชคลาภรวมถึงด้านการเงินแต่ปีหน้าเป็นปีไม่ดีแห่งการร่วมลงทุนกับใครโดยเฉพาะการร่วมหุ้นร่วมลงทุนให้ดูเอกสารให้ดีหนูมันชอบกัดกระดาษเนาะแปลว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ละเอียดเรื่องเอกสารชอบมองข้ามตีความกฎหมายไม่เป็นเพราะฉะนั้นต้องมีผู้รู้มาช่วยตรวจสอบเอกสารด้วยอาจจะถูกหลอกให้ลงทุนที่สำคัญคือใครก็ตามที่มาชวนคุณแล้วบอกได้ผลประโยชน์มากกว่าที่คุณลงทุนอย่างเช่นลงทุน10 บาทได้100ลงทุน10 บาทได้1,000เนี่ยให้เชื่อไว้เลยว่าโดนหลอกแน่ปีชวดเป็นปีที่จะมี1ใน4ปีเนี่ยเขาเรียกว่าเคราะห์กรรมในอดีตตามมาทวงหนี้ปีหน้าจะทำให้เกิดอุปสรรคอย่างเช่นใครที่กำลังชนเรื่องคดีความในปีนี้อยู่ปีหน้าโคตรเหนื่อยเลยถ้าปีนี้ไม่จบบอกเลยเหนื่อยมากทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎหมายนะอย่าทำอะไรสิ่งที่เสี่ยงผิดกฎหมายยาเสพติดภาษีการพนันและคดีความใครที่มีตั้งแต่ปีนี้รีบทำให้จบปีนี้ไม่จบปีหน้าอ้วกเลยอาจจะชนะยากจะตกที่นั่งลำบากแล้วก็ใครที่อยู่ในปีชวดชอบเที่ยวอโคจรละกาเถาะชวดมะเมีย4ปีนี้ใครชอบเที่ยวที่อโคจรปีหน้ายังเป็นปีแห่งอุบัติเหตุจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นในสถานที่อโคจรไฟไหม้ไฟช็อตจะมีการสูญเสียอยู่ปีหน้าให้ระวังด้านสุขภาพคนปีชวดจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือเป็นพวกงานไม่เสร็จไม่ลุกจากที่ชอบกั้นชอบอั้นระวังโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบปวดตามข้อตามกระดูกเริ่มในปีนี้คือกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษที่สำคัญที่สุดคือปีชวดปีนี้เริ่มหนักเลยนะเป็นมาเรื่อยๆคือเป็นอยู่แล้วแต่จะเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆคือ panic อาการ panic จะกำเริบชอบเครียดไปเองคิดไปเองโรคหวาดกลัวเกิดขึ้นเองเพราะเกิดจากความทุกข์แบบที่หาสาเหตุไม่ได้อยู่สบายกินสบายแต่อยู่ดีไม่รู้กูเครียดอาการ panic กำเริบให้ระวังให้มากวิธีทำบุญนะครับสำหรับตั้งแต่ปีนี้ไปปีหน้าเลยก็ได้1ด้านเคราะห์กรรมให้พิมพ์หนังสือธรรมะหรือหนังสือเกี่ยวกับความรู้อย่างเช่นถ้าคนเป็นโรค panic ทำหนังสือเกี่ยวกับ panic เลยครับไปแจกตามโรงพยาบาลตามสถานที่ต่างๆพิมพ์หนังสือธรรมะเรื่องกฎแห่งกรรมพิมพ์หนังสือสวดมนต์บริจาคหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะ 2. ทำบุญช่วยเหลือพระอาพาธ 3. อันนี้น่าทำครับแจกทานช่วยคนลำบากในชื่อตัวเองและที่สำคัญครับทำบุญลงศพเดือนละ1ครั้งอุทิศในชื่อตัวเองห้ามระบุเป็นชื่อคนอื่นสีมงคลคือสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวนะครับผม